หัวใจจะวายตลอด <laughs> ที่มี patch นะครับผม ก็กราบสวัสดีด้วยครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เข้มมะลิวัฒน์ Channel นะครับก็อยู่กับผมพี่เข้มเข้มมะลิวัฒน์อีกเช่นเคยนะครับคลิปนี้เป็นคลิปเกม 12 หางออนไลน์นะครับ เราจะเข้ามาดูกันนะครับว่าหลังจากที่มัน เป็น patch แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ Big Update นะครับ Big Surprise ครับคือเซิร์ฟเวอร์นี้เซอร์ไพรส์ตลอดนะครับหัวใจจะวายนะครับ หัวใจจะวายทุกครั้งที่มีอัปเดต patch นะครับเราจะมาดูกันว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยขอดูรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ อันนี้เป็นความรู้สึกของผมนะ ผมรู้สึกว่าเราไม่สามารถที่จะปีนหอระฆังได้อีกต่อไปแล้วนะครับ ดังนั้นใครที่ชอบ bug ปีนหอระฆังเนี่ยอันที่หนึ่งเลยนะครับ ปีนไม่ได้แล้วนะครับ เรามาดูกันอีกสินะครับว่ามีอะไรที่แก้ไขไปบ้างนะครับ ขอดูสินฟูก่อนนะครับ สินฟูเนี่ยก็จะขายสินฟูตัวนี้ขายเหมือนในเมืองแหละนะครับ เหมือนกันนะครับ ก็จะมีEXP คูณกับจิวคูณนะครับจิวคูณก็ไม่รู้ใครซื้อไปใช้ครับโคตรไม่คุ้มเลยครับ ส่วน EXP คูณนี่ได้ข่าวว่าเขาจะเอาออกไปแล้วไม่ใช่หรอ แล้วมันกลับมายังไงอีกอะ เขาว่าเขาจะเอาออกวันศุกร์อ๋อศุกร์นี้ เออใช่ ยังไม่ศุกร์ โอเคนะครับ เดี๋ยวคนอน้อยใจนะครับ เดี๋ยวพี่เข้มแบบทำไมพี่เข้มทำคลิปด่านะครับ มีมูโป้มาขายนะครับ มูโป้จะอยู่ที่ มูโป้สีแดงอยู่ที่ 3,500 จิวนะครับ ปกติเขาขายร้านด้วยเหรอ อันนี้ไม่รู้มาก่อนเลยนะครับ ปกติคิดว่าเขาจะเปิดรับได้นะครับ
ไม่มีใครซื้อเยอะเลยอ่ะ
อ่ะ ทีนี้เรามาดูของลินลินกันบ้างนะครับ ดูซิว่าลินลินขายอะไรนะครับ <laughs> เหรียญปริศนาใช้เป็นกุญแจเชื่อมต่อกับดินแดนลึกลับนะครับ มันคือบัตรลงดัน เป็น ลงดันไอ้ดันไอ้เนี่ย ดัน DM นะครับ Demon นะครับ ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่า ปกติไอ้บัตรเนี้ยมันจะมาใน patch จบ คือตอนจบ patch คือหมายถึงว่าจะปิดเกมแล้วนะครับ เขาก็เลยเอาDemon Arcacy เนี่ยมาโปรโมทในเกมนี้ แล้วเขาก็เลยขายเหรียญนะครับ <laughs> ก็ยังจะขายเนาะ แล้วก่อนที่เกมจะปิดไปนะครับ คือเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมาหลายหลายปีก่อนเกมจะปิดนะครับ และจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ควรจะมีบัตรอันนี้นะครับ แต่ปรากฏว่า patch นี้เอาเข้ามาแล้วนะครับ ตกใจมากคือไม่รู้ว่าเขาคิดจะทำอะไรอยู่นะครับ เรามาดูกันสินะครับว่าเขาจะทำอะไรอยู่ ก่อนอื่นเลยเนี่ยที่ผมเริ่มมาถ่ายคลิปในแบบนี้เนี่ย เพราะว่าทางลงดัน DM มันอยู่ตรงนี้ครับผม เดี๋ยวเดินไปนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินไป ก็ไม่มีตัวอะไรให้คลิกนะครับ ปกติจะมีหุ่นถังยืนอยู่ น่าจะยืนอยู่ตรงนี้นะครับ พอเราคลิกกับหุ่นถังปุ๊บ เราก็จะได้เข้า DM นะครับ ก็ซื้อบัตรมาแล้วก็เข้ามานะครับ ก็จะเห็นได้ว่า ก็เรียกได้ว่าไม่มีนะครับ ไม่มีดัน DM เข้า แต่บัตรเข้าแล้วนะครับ มาดูกันสินะครับว่ามีอะไรต่อนะครับ แต่อ้าว โอเคนะครับ เขาว่าเขาแก้บั๊กตุ่นแล้วนะครับ ว่าตุ่นจะมุดทะลุฉากไปได้ แบบประวานเห็นเรา คือกูไม่ได้มุดนะ กูไม่ได้บั๊กนะ มันทะลุลงไปเอง <laughs> ปรากฏว่า มันยังไม่ได้อุดฉากบางฉากนะครับ แต่ว่าอุดฉากบางฉากที่ตุ่นมุดได้ ผมได้ยินตุ่นคนอื่นเขาพูดกัน อันนี้ไม่รู้จริงหรือเปล่า แต่โดยส่วนตัวผมอ่ะไม่ได้คับข้องใจอะไรอยู่แล้วนะครับ เขาบอกเดี๋ยวต้องลบตุ่นและเดี๋ยวตุ่นหากินไม่ได้และอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่โดยส่วนตัวแล้วผมอ่ะ ผมเชื่อว่าตัวผมอ่ะไม่จำเป็นต้องบั๊กผมก็สู้กับ monster ได้นะครับ จุดนี้เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ <laughs> ที่มันบั๊กนะครับ แล้วก็ พอลองมาเหยียบดูนะครับ ปรากฏว่าแม่งบั๊กเหมือนเดิมนะครับ ก็ใครที่เล่นแกะเล่นลิงเล่นกิ้งก่า อย่ามาตรงจุดนี้นะครับ อย่ามาบอกวิวตรงนี้สวยนะมาถ่ายรูปกันดีกว่านะครับ <laughs> มึงต้องกดออกเกมใหม่นะครับ กูบอกเลยนะครับ ทีนี้เราก็จะกลับมานะครับ อย่ามองพี่เข้มอย่างนั้นนะ พี่เข้มไม่ได้บั๊กนะครับ พี่เข้ม เขาเรียกว่าอะไรไปตกฉากให้ดูนะครับ ก็ไม่ได้ตั้งใจบั๊กนะครับคานอยยังไม่แก้นะครับ ทีนี้เราจะมาดูกันสินะครับว่าด่าน 9/4 เขาแก้หรือยังนะครับอันนี้ดูคร่าวๆนะ พี่เข้มคง ไม่ไปเจาะทุกด่านนะครับ 9/4 เป็นด่านประจำของพี่เข้มนะครับ เพราะว่าพี่เข้มเนี่ย หาของในด่านนี้นะครับ ก็เดี๋ยวรอแพทรอโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ จะบอกว่าเขาบอกตุ่นหากินไม่ได้แล้วเดี๋ยวลบตุ่นและลบไปเลยนะครับ ก็คือแบบ ปรัชญาพี่เข้มนะครับ loser gonna lose นะครับ คุณไม่ได้แบบรักตุ่นอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องเล่นหรอกครับ เขาอุดแล้วนะครับ ฉากตรงนี้คือมุดไม่ได้นะครับ เสียใจด้วยนะครับสำหรับคนที่แบบว่า ชอบในการบั๊กนะครับ เอ้ยนี่เรารีวิวบั๊กนี่เราจะโดนดราม่าโดนด่าป่าวะ ไม่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวแบบ ตุ่นหากินไม่ได้ทำไมทำกระตุ่นอย่างนี้นะครับ ตัวผมไม่ได้มีปัญหานั้นนะครับ ขอเวลาสร้างป้อมแป๊บหนึ่งครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมได้ทำการสร้างป้อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะจัดการกับฉากนี้ให้หมดนะครับ ก็เดี๋ยวจะจัดการไอ้ตัวพวกนี้ให้หมด แล้วก็เดี๋ยวเราจะ ไปอีกฉากหนึ่งนะครับ ฉากเชอร์บิลัส ผมพนันได้เลยว่าจริงๆฉากนั้นก็น่าจะมุดได้นะครับ เพราะห้องนี้กับห้องนู้นมีความเหมือนกันมากนะครับ
ไดโรกัน ไดโรกัน
อ่ะจัดการซะจะได้กลับบ้านละ ซับหน่อยอ่ะ โอเคครับเรียบร้อยครับผม ก็คือมีฉากบางฉากที่มันแบบว่ายังบั๊กได้อยู่แล้วก็ฉากบางฉากนี่คือเขากั้นแล้วบั๊กไม่ได้แล้วนะครับ เขาบอกกันว่าอันนี้ไม่รู้จริงหรือเปล่านะครับเต็นท์แผ่นหน้าแดงเนี่ยคือมันปีนไม่ขึ้นแล้วนะครับก็เหมือนจะจริงนะ เหมือนมัน ไม่ลอยขึ้นไปเลยอะนะครับปกติตัวละครมันจะแบบจะลอยขึ้นไป ก็ค่อยๆปีนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนโต๊ะนี่น่าจะยังมุดได้เขาคงไม่เอาออกหรอกครับเดาๆเอานะครับ บรรยากาศของกิว มีคนบอกรังตรงนี้มุดได้มุดไม่ได้อะไรไม่รู้นะครับก็คือแบบมันเป็นบั๊กเล็กๆน้อยๆนะครับจริงๆหอระฆังนี่คือไม่ต้องแก้ก็ได้มั้ง ถ้าอยากให้แบบมันสมดุลก็แบบไปเขาเรียกว่าอะไรอะ ไปเปลี่ยนในฉากไปอะไรอย่างนี้มากกว่านะครับเอาล่ะ ต่อไปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปทัวร์เมืองแสงกันนะครับ ก็คือ เราจะ <laughs> คือปวดหัวมากเลยคืออันนี้คือแพทอะไรนะครับ อันนี้เนี่ยถ้าใครเป็นผู้เล่นเก่าอ่ะเราจะรู้ว่า ไอ้กังหันลมพวกเนี้ย มันมาในแพท วันเด็ก นะครับแล้วก็วันเด็กปีนี้เหมือน ไม่ทันนะครับ เราจะมาดูกังหันกันใกล้ๆนะครับ พิการมากนะครับกังหัน <laughs> อุบาทมาก <laughs> คือ ดูไอ้สีเหลือง <laughs> คือแบบมันเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นไอ้สีชมพูนี่คือแบบ หุบเข้าหุบออก <laughs> โอ้ตายพิการกังหันแต่ละอัน <laughs> อันหลากสีนี่คือแบบ <laughs> โอ้ตายเครียดนะครับก็คือ อย่าไปหาดู แล้วมันไม่ได้เครียดแค่นี้นะครับเดี๋ยวพี่เข้มจะให้ดูที่มันยิ่งกว่านี้นะครับอันนี้คือบทพูดของพัมกินเอาพัมกินนี่ไม่ได้พูดอะไรนะครับ เรามาดูบทพูดของมูโปกันดีกว่านะครับมูโปพูดอะไรไม่รู้เรื่องครับก็อย่างว่าแหละมูโปมันเป็นถั่วมันเป็นผักใช่ไหม ก็มันพูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องช่างมันนะครับเรามาดูลิงดีกว่านะครับลิงโมซลี่นี่เป็นหมอดูนะครับโอเคหมอดูอาจจะพูดไม่รู้เรื่องเช่นกันนะครับไม่เป็นไรนะครับลาซานล่ะ <laughs> โอเคนะครับลาซานก็อะไรของเขาก็ไม่รู้ <laughs> กาสาล่ะ คุณกาสาคุณกาสาก็พอกันนะครับภาษาเดียวกันนะครับ ก็เป็นไปได้ว่าบทพูดตรงนี้เนี่ยคนอยังไม่ใส่ลงมานะครับเนื่องจากว่าคนอเนี่ย ไม่ได้เรียนภาษาไทยนะครับเลย ไอพูดไทยไม่ได้ไอพูดไทยไม่รู้เรื่องอะไรอย่างนี้นะครับก็ เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ ไอเลยไม่รู้จะใส่บทพูดยังไง ก็ <laughs> ทุเรศมาก เราจะมาดูบทพูดของ NPC เดิมนะครับ NPC เดิมที่เคยยืนอยู่ตรงนี้ก็พูดภาษาไทยปกตินะครับ แสดงว่าไอ้พวกนี้โค้ดลวนนะครับ ก็คือมายืนกันอยู่ก็พูดภาษาต่างดาวนะครับ น่ากลัวมากนะครับ ที่น่ากลัวที่สุดคือไม่ใช่แค่นั้นนะครับ เรามาดูป้าย ใครแปลภาษาอังกฤษอะบอกพี่เข้มได้ไหมว่า till next time เนี่ยคือแปลว่าอะไร till เนี่ยน่าจะหมายถึงว่า until จนกว่านะครับ กดจนกว่าจะ น่าจะประมาณว่าจนกว่าจะเจอกันครั้งต่อไป จนกว่าจะพบกันใหม่อะไรแบบเนี้ย นี่คือคำบอกลาใช่ไหมนะครับ คนอ อันนี้คือเซอร์ไพรส์อะไรพวกผู้เล่นอย่างเราหรือเปล่าครับ อันนี้คือเซอร์ไพรส์มากเลยนะ ถ้าเกิดว่ามันมีความหมายอะไรนะครับ ป้ายนี้นะครับ พิจารณาด้วยนะครับ ถ้าคุณเป็นผู้พัฒนานะครับ คุณต้องละเอียดอ่อนในเรื่องนี้นะครับ ก็ใครหลายคนอาจจะเทขายทองขายของราคาถูกครับ ก็
สวัสดีจ้า
<laughs> ความเชื่อมั่นมันสำคัญนะผมอยากบอกตรงนี้นะครับ อันนี้ล่ะมีอะไรนะครับ ใน quest ก็ไม่มีอะไรนะ มิมี่ยังพูดภาษาไทยปกตินะครับ
อ๋อมารายงานด้วยนะ
ก็อยากให้มาลองสัมผัสดูนะครับ หลายคนงงว่าแบบ เอ้ย เกมแม่งปิดแล้วเหรอวะ <laughs> คือมันคงยังไม่ปิดหรอกนะ พี่เข้มว่านะครับ แต่ว่า เขาเรียกว่า มันแบบ มันคงแพทมันคงรั่วนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับว่า ริเมอร์เนี่ยพูดอะไรนะครับ ริเมอร์พูดปกติครับ ส่วนระบบประมูลยังไม่มานะครับ คิดว่าเขาคงไม่เอามาแล้วล่ะ ระบบประมูลนะครับ ทีนี้เรามาดูข้างหลังกันบ้างนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่หลังเมืองแสงนะครับ เดินไปถึงสวนแสงนะครับ นี่ก็คือพวกตัวละครในดันมืดทั้งหลายนะครับ ลูกน้องเซระนะครับ ก็ไม่ได้ต่างจากเดิมเท่าไหร่นะครับ ยายกระต่ายคนนี้บอกหิวข้าวนะครับ หิวข้าวก็ไปหาอะไรกินนะครับ <laughs> เราเล่นนะครับ มีผักบ้านะครับ ผักบ้ามาไม่ครบเหรอ ผักบ้ามะพร้าวไม่มาเหรอ มาเป็นปลาดุกฟูนะครับ ปลาดุกฟูจริงๆแล้วมันอยู่ตรงนู้นนะครับ แต่ตรงนี้ก็มี ลองคุยตรงนี้ดูนะครับ แน่นอนนะพูดไม่รู้เรื่องนะครับ ปลาดุกฟูมันก็ยืนอยู่ในเมืองของมันนะครับ แมวมาโอก็มานะครับ นี่ก็คือเป็นดันมาโอมาบอกลาเรานะครับ นี่ไม่ใช่บทของการบอกลานะ แต่ว่า พี่แกก็มานะครับ ขนอจะใส่มาทำไมเนี่ย <laughs> จะใส่มาทำไม พวกนี้ก็คือไม่ต้องเดานะครับ ไม่มีอะไรนะครับ นี่มีของขายไหม ไม่ขายนะครับ มาพูดภาษาต่างดาวให้เราฟังนะครับ อย่าหาทำนะแบบนี้ แพนด้าแดงออกมายืนแล้วนะครับ คราวนี้ไม่นั่งแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ มิมี่ มิมี่ล่ะ อ๋อ มิมี่ไม่ยืนที่ร้านมิมี่แล้วนะครับ มิมี่มายืนตรงนี้นะครับ ก็ อนาจใจเหลือเกิน <laughs> เอาออกเลยนะ คนอนะ เรามาดูกันที่สวนแสงนะครับ ว่ามีอะไร แบบว่าผิดปกติไปบ้าง อันนี้เนี่ยเราจะคุยเฉพาะโบดาร์กับเลกุนะครับ สำหรับอิทารุตยังไม่คุยนะครับ ก็มัน spoil อะ ใครที่ยังไม่รู้เนื้อเรื่องนี่คือโคตร spoil เลยนะอิทารุตเนี่ย คืออิทารุตเขาไปซื้อเสื้อผ้ามาใหม่จากสำเพ็งนะครับสำหรับคนที่ ยังไม่เคยเล่นนะครับ สำเพ็งเขากำลังเปิด ช็อปราคาถูกนะครับอิทารุตก็เลยไปซื้อเสื้อมาใหม่นะครับ โอเคนะครับเราจะมาคุยกับ NPC อันนี้ไม่ใช่ NPC นะครับ มีคนมาดูนะครับว่ามี NPC อะไรให้คุยบ้างนะครับ เทพน้ำนะครับ เรามาดูเทพไฟนะครับ ไฟนี่หัวเหลี่ยมมากเลยนะครับ เป็นไฟลอย ไฟลอยและไฟก็เหลี่ยมด้วยนะครับ เทพน้ำเทพไฟไม่ต้องคุยแล้วนะครับรำคาญนะครับ คือที่น่าทุเรศที่สุดคือ เทพเงา เป็นลม เดี๋ยวก่อนนะครับ อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นเทพเงาร่างจริง เทพเงาที่เราเคยต่อ <laughs> เทพเงาที่เราเคยต่อสู้ตอน 9/6 มันตัวใหญ่นะครับ น่าจะเป็นภาพลวงหลอกตานะครับ ประเด็นอยู่ตรงที่ว่าอีเทพเงาคนนี้เนี่ยนะครับ เป็นเทพเงาตัวจริงขนาดน่าจะเท่าตัวจริงครับ เทพเงาขนาดนี้เนี่ยคือเทพเงาในฉากที่มันคุยกับอิทารุสนะครับ ในฉาก 9/7 นะครับ ประเด็นคือว่ามาโผล่ตรงนี้นี่คืออุบาทมากนะครับ มายืนดีๆก็ไม่ยืน คนอแก้ด้วยนะ เทพดินเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าจากเดิมอ่ะมันมีตาเดียวหรือเปล่านะครับ จะเห็นได้ว่า ตรงตาอันเนี้ยมันเป็น สีขาวนะครับ ก็บอดโบโบไปนะครับ ส่วนตาอีกข้างหนึ่งนะครับ ก็จะมีตาดำนะครับ ก็นี่ก็คือ ไม่รู้ว่ามันเกิดจากความผิดพลาดหรือว่ามันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว อันนี้คือจำไม่ได้จริงๆนะครับ ยกผลประโยชน์นะครับ ถือว่าคนอไม่ผิดนะครับ เพื่อนๆอยากรู้ฉากไหนอีกไหมที่ตุ่นบั๊กได้บั๊กไม่ได้อะคือพี่เข้มนี่ลุยได้ทุกฉาก คือจริงๆก็ไม่ทุกฉากนะครับก็หลายๆฉาก คือตุ่นป้อมเนี่ยเป็นอะไรที่ บุกฉากได้ดีนะครับ แต่ PVP ไม่มันนะครับ มันเป็นเรื่องปกตินะครับ หลายคนก็มาดราม่าว่าเนี่ยตุ่นมันเก่งเกินไป มันเกิดมันโหดเกินไป มีแต่ตุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แสดงว่า เวลามึงไปลง arena เนี่ย มึงก็ไม่ได้เจอหรอกตุ่นนะครับ มึงก็ไม่เอาตุ่นเข้าทีมหรอกครับ แต่ว่าตุ่นบอมก็ยังโหดกว่านะครับ แต่ เอาจริงๆครับ ก็ไม่ arena นี่เรียกได้ว่า หางแรกๆที่นึกถึงอ่ะ ก็จะเป็นพวกค้างคาวอย่างเงี้ย แกะอย่างงี้สิ แกะนี่อยู่ทุกที่นะครับ ยกเว้น 10/2 ใช่ไหม นี่ก็คือบรรยากาศในเมืองแสงนะครับ ก็แพทอะไรก็ไม่รู้นะครับ บิ๊กเซอร์ไพรส์ครับ เซอร์ไพรส์กูมากเลยนะครับ หัวใจจะวายครับ ทองยังแลกได้เหมือนเดิมนะครับ ยังแลกได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ปิดไปนะครับ ไม่เป็นไรครับ เราไม่ได้แลกให้ดู แต่จริงๆแลกแล้วนะครับ พี่เข้มแลกหลังอัดคลิปแล้วนะครับ ก่อนอัดคลิป แลกหลังไมค์แล้วนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ มันแลกได้นะครับ ก็คิดว่าคงไม่มีอะไรพัง <laughs> เนี่ยเราเป็นฝ่ายมาตรวจสอบบั๊กอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับ คนออย่าลืม ให้เครดิตพี่เข้มด้วยนะครับ ปรากฏว่าอีบันโดนแบนอีกเนาะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่พี่เข้มอยากจะฝากถึงคนอนะครับ ก็คือการลงบอสเนี่ย ใครหลายคนเนี่ยนะครับ เล็บแล้วก็ยัด พวกเราเติมจิวนะครับ เพื่อความแตกต่าง ผู้เล่น ทำอะไรกันนะสองคนนั้น โอ้ตาย อย่าไปมองนะครับ เมื่อกี้พูดเรื่องอะไรเนี่ยลืมไปเลย ผู้เล่นหลายคนนะครับ มีการเล็บแล้วก็ยัดนะครับ เพื่อเขาจะได้สร้างความโหดให้ตัวเองนะครับ และความโหดเนี่ย มันช่วยให้เขาเข้าถึงทรัพยากรได้ง่ายขึ้นนะครับ มันเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมสายฟาร์มถึงต้องทำ ชุดให้โหด นี่ก็คือมูลค่าของสิ่งที่เติมลงไปนะครับ ทีนี้เนี่ยปรากฏว่าไม่ว่าคุณจะโหดหรือคุณจะไม่โหด แต่คุณจบบอสด้วยเวลาเท่ากัน ไอ้พวกที่จบเร็วๆทั้งหลายเนี่ยเล็บยัดทั้งหลายเนี่ย ก็ ต้องมาจบบอสช้าเท่าๆกับคนที่ไม่ได้เล็บไม่ได้ยัดและเล่นก็ไม่ได้เป็นเกี่ยวกับเรื่องเกมก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรนะครับ มันเหมือนเป็นทฤษฎีของคาร์ลมาร์กเพื่อนๆรู้จักคาร์ลมาร์กป่ะคือแบบ ทุกคนเท่าเทียมนะครับแต่มันคือความเท่าเทียมแบบโง่ๆนะครับ อีกคนนึงขยันแต่อีกคนนึงขี้เกียจแต่สองคนนี้ได้เงินเดือนเท่ากัน ถ้าคุณคือคนที่ขยันคุณคือคนที่พัฒนาตัวเองตลอดเวลาคุณจะรู้สึกยังไงในเมื่อ ผู้ใหญ่ในบ้านเมืองอะ ทำให้คุณได้เงินเดือนเท่ากัน ในการลงบอสนี่ก็เหมือนกันนะครับที่คนอปรับว่าไม่ว่าจะเก่งหรือคุณจะโหดเนี่ยคุณจบบอสเวลาเท่ากันอันนี้คืออุบาทมากนะครับ ก็ยังไงก็อยากจะฝากเอาไว้ครับ โอเคนะครับผมก็คร่าวๆก็มีเท่านี้ใครอยากจะเสนออะไรให้พี่เข้มไปดูไปมุดตรงไหนเนี่ยก็บอกได้นะครับ อันนี้ก็บอกท่านผู้เล่นด้วยนะครับแต่ก็คือบอกคนอแต่คนอคงไม่ฟังนะครับน่าจะฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องนะครับ ไองงไอไม่เข้าใจไอไม่ get อะไรเลยนะครับประมาณนี้ครับก็น่าจะประมาณนั้นนะครับถ้าพี่เข้มโดนแบนก็มารักษาสิทธิ์ให้พี่เข้มด้วยนะครับเพราะพี่เข้ม อาจจะพูดตรงไปนิดนึงครับ ส่วนตุ่นเนี่ย ไอจะเอาบั๊กออกหรือเอาบั๊กเข้าหรือจะไม่เอาบั๊กหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่เข้มเฉยๆกับทุกอย่างนะครับเพราะโดยส่วนตัวแล้ว เข้าใจสมรรถภาพของตัวละครว่ามันได้แค่ไหนนะครับ ก็เลยโดยส่วนตัวก็ไม่ได้มีปัญหานะครับแต่สำหรับคนที่แบบเขามีปัญหาเรื่องอะไรเงี้ย คนอลองไปฟังเขาเองนะครับซึ่งอันนี้ตัวพี่เข้มไม่รู้แต่โดยส่วนตัวบั๊กไม่บั๊กพี่เข้มไม่มีปัญหาพี่เข้มมีปัญหากับการลงบอสมากนะครับแล้วก็ เทพเงาก็ฝากมาบอกครับว่ามึงจับกูตั้งตรงๆด้วยนะครับ กูมึนหัวมากเลยทางบ้านหมุนนะครับ เทพเงาก็น่าสงสารมากก็อย่าลืมปรับให้ด้วยนะครับ แล้วก็ไอ้ป้ายตรงทิวอะไรนะ till next time อะไรเนี่ยก็ พี่เข้มแปลภาษาอังกฤษไม่ออกนะครับ ก็ถ้าคนอเป็นคนอังกฤษคนอก็น่าจะอ่านออกก็น่าจะรู้ว่ามันแปลว่าอะไรนะครับ แล้วควรจะใส่และควรจะไม่ใส่คิดเองได้นะครับ โตแล้ว โอเคครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ถ้ายังไงก็อย่าลืมติดตาม กับเรา เข้มมะลิวัฒน์ในคลิปหน้านะครับ กับ Q Isolate ของเรานะครับ ฝากติดตามผลงานของเราต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนไม่ชอบใจไม่พอใจตรงไหนก็บอกพี่เข้มได้นะ พี่เข้มจะได้ตัดเนื้อหาส่วนนั้นของคลิปออก เช่นแบบไม่อยากให้รู้เรื่องบั๊กหรือเรื่องอะไรเงี้ยให้คนอเข้าไปหาเอง อันนี้ก็คือบอกได้นะครับ พี่เข้มก็จะตัดส่วนนั้นออก เพราะพี่เข้มไม่มายเรื่องตุ่นอยู่แล้วนะครับ เพราะโดยส่วนตัวเอาออกพี่เข้มก็เล่นได้ ไม่เอาออกพี่เข้มก็เล่นได้ เพราะพี่เข้มเล่นเมนตุ่นมาตั้งแต่ สมัยเซิร์ฟเก่าอยู่แล้วนะครับ และโดยส่วนตัวพี่เข้มก็ไม่ได้อัพตามไกด์ที่เขาบอกกันใน YouTube ด้วยนะครับ โอเคครับผมขอบคุณมากนะครับ เราลากันนานมากเลยครับ แล้วเจอกันครับ
You don't have to promise every morning through the mirror. I can see the sadness in your smile behind the broken frame.